คุณผู้ชมคะเราไปปิดท้ายกันด้วยเรื่องราวดีๆกันนะคะวันนี้พาไปดูเด็กหนุ่มอายุ 18 ปีนะคะที่เขาเคยเกเรมาก่อนค่ะจนต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ชั้นม.3 นะคะแต่ว่าล่าสุดค่ะเจ้าตัวคิดได้นะคะก็เลยขยันทำมาหากินนะคะด้วยการขายนมเปรี้ยวกลางสี่แยกไฟแดงเลยค่ะแล้วก็สวมชุดสไปเดอร์แมนนะคะโอ้โหเรียกร้องความสนใจแล้วก็ดึงดูดสายตาจากลูกค้าได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ ที่บริเวณสี่แยกกระชงนะคะตำบลบ้านหลุมอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยมีหนุ่มวัยรุ่นอายุ 18 ปีค่ะชื่อนายรัชพลม่วงคำก็ได้สวมชุดสไปเดอร์แมนนะคะหรือว่าไอ้แมงมุมจากภาพยนตร์ดังมาเดินเร่ขายนมเปรี้ยวแล้วก็โยเกิร์ตค่ะให้กับผู้ที่ขับขี่รถขณะจอดติดไฟแดงอยู่นะคะกลายเป็นที่สะดุดตาและก็สร้างรอยยิ้มได้เป็นอย่างดีเลยละค่ะ นายรัชพลนะคะก็บอกว่าตัวเองเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แต่ว่าด้วยความเกเรค่ะจึงไม่ได้ศึกษาต่อแต่ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มคิดได้แล้วนะคะจึงเริ่มหางานทำเพื่อจะเก็บเงินไปศึกษาต่อสายอาชีวศึกษาโดยมาเดินเร่ขายนมเปรี้ยวกับโยเกิร์ตถุงละ100 บาทก็จะได้ส่วนแบ่ง 20 บาทต่อ1ถุงค่ะซึ่งวันแรกเนี่ยที่มาขายเขาแต่งชุดธรรมดานะคะก็ขายได้ไม่ค่อยดีวันต่อมาก็เลยไปยืมชุดสไปเดอร์แมนจากเพื่อนมาใส่ค่ะปรากฏว่าพอใส่ชุดนี้แล้วนะคะกลับทำให้ยอดขายเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยเลยค่ะนายรัชพลก็บอกด้วยนะคะว่านอกจากขายนมเปรี้ยวแล้วเนี่ยเขายังฝึกชกมวยไทยไปด้วยเพื่อจะหารายได้เสริมอีกทางโดยมาขายนมเปรี้ยวทุกวันตั้งแต่บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นพอขายเสร็จนะคะก็จะเปลี่ยนชุดไปฝึกชกมวยต่อพร้อมกับบอกว่าขอให้น้องๆเยาวชนที่เคยหลงผิดเคยเกเรให้เลิกพฤติกรรมเหล่านั้นนะคะแล้วก็หันมาตั้งใจเรียนดีกว่าเพื่ออนาคตของตัวเองค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ